ก่อตั้งมากี่ปีแล้วนะครับ
เจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปียอดขายเท่าไหร่นะครับ
ยอดขายปีที่แล้ว สิบห้า ล้านบาทค่ะ
สิบห้าล้านกำไรอยู่ที่
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณเกือบสี่ล้านกว่าบาท
ค่ะ
ขอสิบห้าเนี่ยเท่ากับบริษัทตอนนี้ worth อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับเราจะทำยังไงให้กับ shark ลงทุนแล้ว return ได้เมื่อไหร่นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ายอดขายมันจะ growth ยังไงกับตลาดซึ่งค่อนข้าง niche
เมื่อประมาณ สอง เดือนที่ผ่านมาเรามีลูกค้าจากต่างประเทศค่ะ เข้ามาคุยกับเราให้เราออกแบบและผลิตโดรนนะคะเอ่อเพื่อไปส่งออกทางด้านยุโรปเรากำลังจะผลิตและส่งมอบต้นเดือนหน้าสำหรับตัว prototype ที่ให้เขาไปทดสอบ แล้วถ้าผ่านเขาก็จะมีออเดอร์เข้ามาอีก หนึ่งร้อย ลำค่ะ
เทียบกับโดรนที่มีอยู่ท้องตลาดที่มันก็มีเยอะมากนี่นี่จุดแข็งของเราคืออะไรครับ
ข้อเด่นของเราเลยนะคะ เราวิจัยและพัฒนาในประเทศจากคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นค่ะ เรามีข้อจุดแข็งจุดเด่นในตรงนี้อยู่แล้ว แล้วข้อที่สองที่เมื่อกี้บอกคือในเรื่องของ Data ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดอะค่ะจะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของประเทศไทย จะไม่เหมือนกับการใช้ที่แบรนด์อื่นที่เป็นจากของต่างประเทศ
ผู้ผลิตยักษ์ใหญ่ซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ disrupt หลายๆตลาดทั่วโลกอยู่
ค่ะ
อันนี้เราเราไม่กลัวหรอกครับว่าพอเขาได้โน้ตฮาวไปแกะชิ้นส่วนออกมาแล้วตั้งโรงงานผลิตแข่งกับเรา
อันนี้ไม่กลัวเลยค่ะ เนื่องจากว่าโครงสร้าง Airframe อะค่ะ มันมีของ layer ในการวางอยู่แล้ว ดังนั้นเขาไม่รู้อยู่แล้วว่าเราวางอะไรลงไปในนั้น หรือแม้กระทั่งตัวเฟิร์มแวร์ค่ะ เขาก็ไม่สามารถเรียนรู้ได้ว่าของเราเนี่ยทำยังไงให้มันสามารถบินได้นานและบินได้ไกล ใครๆก็สามารถทำให้เครื่องบินบินได้ แต่ทำยังไงให้เครื่องบินบินแล้วไม่ตก อันนี้ค่ะ ยากค่ะ
แต่ถ้าอย่างคุณนิชถ้าซื้อตัวคุณธิดารัตน์ไปสำเร็จเขาก็รู้เลยนะ
เขาทำเกี่ยวกับเครื่องบินด้วยน่าจะมีอะไรช่วยได้เยอะ
เครื่องบินแค่เล็กๆเองอ่ะของคุณใหญ่กว่าตั้งเยอะเลย
อืม